ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือมันสามารถจะพลิกจอเป็นแนวตั้งแบบนี้ จากนี้ไปก็จะดูแนวตั้งได้เต็มจอ มันเหมือนกับดูจากโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ แต่ว่ามันใหญ่กว่ามาก ความละเอียดของ Monitor รุ่นนี้คือ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ หรือเรียกว่าเป็นความละเอียดระดับ สอง เค สวัสดีครับท่านผู้ชมวิดีโอนี้มาแกะกล่องจอคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในงานตัดต่อของผมครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่แทนตัวเก่าที่ไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ และก็มีขนาดเล็ก ตัวนี้เป็นขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว ความคมชัด สอง เค ใจจริงแล้วอยากจะได้ สี่ เค ด้วยซ้ำไปนะครับ แต่ว่าซื้อตามงบประมาณ งบมีเท่านี้ก็ใช้เท่านี้ นี่คือชื่อรหัสนะครับ แอล เอส สอง เจ็ด ดี จี ห้าศูนย์สอง ดับเบิล อี ดับเบิล เอ็กซ์ แล้วก็ T มันเป็น Monitor แสดงผลขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สอง เค นี่เป็นอะแดปเตอร์และสายเสียบปลั๊ก ส่วน สอง เส้นนี้เป็นสาย DisplayPort และสาย เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้จะเป็น DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ อันนี้ก็จะเป็น ตัวนี้จะเป็นก้านเสาของขาตั้ง และนี่ก็คือตัวจอครับ สามสิบสี่ เซน ความยาว หกสิบ เซน ทะแยง หกสิบเก้า เซนนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว คือถ้าวัดทะแยงเนี่ยมันจะตกที่ ยี่สิบเจ็ด นิ้วพอดีนี่ ใส่เข้าไปตามนี้นี่ เก้าสิบ องศาแล้วดันลงไป มันจะยุบดังกรึกแล้วก็หมุน นี่พอหมุนแล้วก็จะล็อกแล้ว ตอนนี้นะครับ ล็อกเรียบร้อย นี่ถือว่าใหญ่สุดเท่าที่ผมมีใช้มานะครับ เพราะว่าตัวที่ผมใช้อยู่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือมันสามารถจะพลิกจอเป็นแนวตั้งแบบนี้ ปรับ อ๋อ มันไม่ได้มีล็อกอะไรใช้กดเฉยๆนะครับ เพราะว่าเขามีเป็นเหมือนกับ อ่าสปริงอยู่แล้วนะครับ ก็กดลง ใช้แรงดึงนิดเดียวนะครับ มันก็จะขึ้นมาเอง นี่ ไม่ต้อง ไม่ต้องปลดล็อก ไม่ต้องบีบอะไรทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออก มันค่อนข้างหนัก มันหนักตรงแผ่นฐานนะครับ ซึ่งดีมาก มันจะทำให้มีความแข็งแรง แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่าจุดต่อด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนแบบนี้ โอ้ ชอบ ชอบที่มันหมุนได้แบบนี้แหละ ภรรยาผมชอบเวลาดูซีรีส์จีน เขาชอบดูซีรีส์แนวตั้งกันเดี๋ยวนี้ ด้านหลังจะเป็นที่ต่อหูฟัง ที่ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ที่ต่อ DisplayPort ตรงนี้เป็น ยู เอส บี แล้วก็อันนี้จะเป็น ดี ซี in เมนูต่างๆ เลือกเซตตั้งค่ากดจากตรงนี้ สายอะแดปเตอร์เข้าที่นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อที่นี่ ผมทดลองต่อกับโน้ตบุ๊กแล้วเซตภาพให้เป็นแนวตั้ง ไปที่ Display Setting แล้วเลือกตัวนี้นะครับให้เป็น เก้าสิบ เราก็จะได้ภาพที่เป็นแนวตั้งทันที ผมทดลองต่อ ยูทูป ของผม แล้วก็ปรับเป็นแนวตั้งจะได้ภาพประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สะดวกกับผมเลยครับ เพราะว่าผมมีวิดีโอที่ถ่ายเป็นแนวตั้งเยอะเลยครับ จากนี้ไปก็จะดูแนวตั้งได้เต็มจอ มันเหมือนกับดูจากโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ แต่ว่ามันใหญ่กว่ามาก ตัวหน้าจอนะครับมันสามารถที่จะหมุนหมุนเฉพาะจอเนี่ยโดยที่ฐานยังอยู่กับที่ได้ด้วยนะครับ นอกจากหมุนแนวตั้ง แนวนอนและยังขยับหน้าหลังแบบนี้ แล้วก้มเงยเนี่ยเนี่ยได้ง่ายมาก เดิมทีผมจะใช้จอนี้เป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันเป็นแค่แค่ Full เอช ดี ตัวนี้เอาไว้เป็นไทม์ไลน์ในการตัดต่อ ส่วนฝั่งนี้เอาไว้สำหรับเลือกภาพที่จะนำมาใช้ในไทม์ไลน์สวิตช์ในการเปิดปิดก็คือการกดข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เราก็สามารถเลือกเมนูนี่เลือกแล้วก็ปรับโหมดได้ ผมคิดว่าผมจะปรับสีมันออกเหลือง ผมจะปรับโหมดใหม่ ผมเลือกเป็น Original มันจะเป็นแบบนี้
ผมลองเอาโปรเจกต์เก่าๆที่เคยตัดต่อมาเปิดใหม่ด้วย Monitor ตัวนี้ ผมเห็นรายละเอียดต่างๆของวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ชัดเจนแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ความละเอียดของ Monitor รุ่นนี้คือ สองห้าหกศูนย์คูณหนึ่งสี่สี่ศูนย์ หรือเรียกว่าเป็นความละเอียดระดับ สอง เค ความถี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์ สินค้ารับประกัน สาม ปี ราคาที่ผมซื้อมาคือ หกพันเก้าร้อย ผมถือว่าราคานี้ได้ Monitor ยี่ห้อ SAMSUNG ยี่สิบเจ็ด นิ้ว และความละเอียดระดับนี้ ผมว่าคุ้มค่ากับราคามากครับ
ตอนนี้ปรับแต่งสีต่างๆ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ ก็จากนี้ไปวิดีโอของ SomchaiDIY ก็จะมีความคมชัด มีความสวยงามมากขึ้นนะครับ เพราะว่าจอใหญ่ขึ้นเนี่ยทำให้ผมสามารถดูว่าตรงไหนหลุดโฟกัส ตรงไหนต้องตัดต่อใหม่ จากเดิมที่ใช้จอเล็กๆแบบนี้นะครับ Monitor ตัวนี้ หกพันเก้าร้อย บาท ณ วันที่ผมซื้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ